ครับสวัสดีทุกท่านนะยามดึกวันใหม่นะวันที่15 กุมภาพันธ์ก็สวัสดีวันแห่งความรักนะครับ ย้อนหลัง ก็มาดูย้อนหลังกันได้นะบางคนเขาหาไลน์ผมไม่เจอเนี่ย มีวิธีหาง่ายๆผมเอาใส่ไว้ที่หน้าแรกของช่องด้วย เข้ามาที่หน้าแรกของช่องนะครับอันนี้ผมก็ทำหมวดหมู่เอาไว้ค่อนข้างแบบว่าเป็นระเบียบมากนะวิดีโอต่างๆอันนี้ก็เป็นวิดีโอจากบทความนะอันนี้ก็เป็นคณิตศาสตร์นะ playlist ที่เป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ผมก็เพิ่งจะเริ่มทำ แล้วก็มีเรื่องเล่าของจักรวาลนะครับก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะมากมายในโลกวิทยาศาสตร์ภายในนี้ อันนี้ก็เป็น playlist ที่สร้างขึ้นนะก็สามารถดูได้ว่ามี playlist อะไรบ้าง แล้วก็อันท้ายที่สุดนี่ก็เป็นรวมคลิปไลฟ์นะครับเข้าไปดูได้นะ ผมไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะแต่ว่าดูได้นะเพราะว่ามันก็คือถ้ามีลิงก์ก็คือเข้าไปดูได้ อัตราส่วนทองนะครับก็เป็นค่าคงที่ในทางคณิตศาสตร์ค่าหนึ่ง คล้ายๆกับค่าพายเลย ก็คือเป็นจำนวนอัตตกยะที่มีจุดทศนิยมยาวแบบไม่รู้จบแล้วก็ไม่ซ้ำแล้วก็เป็นค่าที่มีชื่อเสียงมากๆนะต่อการนำไปใช้งานเพื่อกำหนดเป็นสัดส่วนต่างๆของงานออกแบบในทางศิลปะแล้วก็งานก่อสร้างต่างๆรวมไปถึงไอ้ค่าเนี่ยก็ยังเป็นค่าที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติในสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตตลอดไปจนถึงในระดับจักรวาลอีกด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาบอกเล่าที่มาของค่านี้รวมถึงแสดงตัวอย่างการหาสัดส่วนทองในที่นี้ให้ดูด้วยว่ามันทำงานอย่างไรนะ การศึกษาอัตราส่วนทองนะครับก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งนะที่มีความกว้าง1หน่วยนะครับ ตรงนี้ กว้าง1หน่วย และมีความยาวเท่ากับ ค่าไฟ นี่ อันนี้เป็น อักขระของกรีกนะครับอ่านว่าไฟหรือฟรีก็ได้เนาะค่าที่เราไม่ทราบนะเราก็ติดตัวแปรไว้คือในรูปเนี่ยมันแทบจะไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะบอกแค่มีแค่1เลขเดียวนะ แต่เชื่อไหมว่าเราสามารถหาค่าไอ้นี้ได้ค่าไฟนี้ได้โดยใช้วิธีการแก้โจทย์ปัญหาในทางพีชคณิตนะมันค่อนข้างล้ำมากๆแล้ววิธีการหามันแต่มันก็เป็นพื้นฐานมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสำหรับการหาค่าเนี่ยค่าไฟ เราจะมาเข้าสู่กระบวนการหากันนะครับหาค่าไฟก็จากรูปสี่เหลี่ยมตะกี้นี้เนาะถ้าเรานำมาวิเคราะห์ดีๆนะก็จะพบว่ามันเกิดขึ้นมาจากรูปสี่เหลี่ยม2รูปนะมารวมกันก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูป A กับสี่เหลี่ยมรูป B โดยจะสังเกตเห็นได้ว่ารูป A นะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับก็คือเหมือนกับเราแบ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแบ่งออกมาแล้วให้อีกด้านหนึ่งเป็นจัตุรัสและอีกด้านหนึ่งอันนี้เรายังไม่ทราบว่า มันมีความกว้างเท่าไหร่แต่ที่เรารู้เกี่ยวกับรูป B สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็กรูปนี้ก็คือว่ามันมีความยาวเท่ากับ1แน่นอนนะเพราะว่ามันตรงกับข้างบนนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเนาะสัดส่วนทองนะครับเขาก็ศึกษาเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าใบหนึ่งในขณะที่ถ้าเป็นค่าพายเนาะค่าพายนั้นเขาศึกษาเกี่ยวกับวงกลมแล้วถ้าเป็นพีทาโกรัสที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านั้นล่ะอันนั้นเป็นการศึกษาเกี่ยวกับสามเหลี่ยม คนสมัยก่อนเขาก็ศึกษาจากรูปทรงเลขาคณิตแบบง่ายๆเนี่ยแหละครับแล้วก็ได้ค่านู่นค่านี่ออกมา แบบเป็นพื้นฐานแล้วมันก็นำไปต่อยอดเป็นการคำนวณอะไรต่างๆมากมาย ครับ <coughs> จากรูปนี้คือเราไม่รู้ความกว้างของสี่เหลี่ยม B ดังนั้นครับเราจึงต้องมาพิจารณารูปสี่เหลี่ยมขนาดเล็กนี้ก่อนนะครับเราจะพบว่าไอ้สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มันมีความยาวแน่ๆแล้วคือ1หน่วยส่วนความกว้างแม้ว่าในตอนนี้เราจะยังไม่ทราบว่ามันมีเท่าไหร่แต่เราก็พอรู้เบาะแสของมันจากการศึกษาองค์ประกอบในส่วนต่างของรูปทั้งหมดเนี่ย ก็จะพบว่ามันควรจะมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ดูจากอันนี้ก็ได้เนาะทั้งหมดเนี่ยคือค่าไฟใช่ไหม แล้วนี่เป็น1ก็คืออะไรก็คือเอา1เนี่ยตัดออกจากไฟนะครับ ก็คือลบออก มันก็คือไฟลบ1นั่นเอง นี่คือเบาะแสเพียงเล็กๆน้อยๆที่จะนำไปสู่การหาค่าของเจ้าตัวไฟ ก็ดังนั้นนะเราจึงสามารถสร้างอัตราส่วนของความยาวนี้ความยาวนี้ ต่อความกว้างนะครับในรูปนี้ความกว้างคือส่วนนี้ออกมาได้เป็น1ส่วนไฟลบ1ตัวนี้คือความยาวข้างล่างคือความกว้าง ต่อไปนะครับเราจะทำการศึกษารูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดโดยรวมนะเราก็จะพบว่า มันมีความยาวเป็นไฟกว้างเป็น1เราก็จับมาเขียนเป็นอัตราส่วนซะก็เป็นยาวส่วนกว้างก็เป็นไฟส่วน1นั่นเอง ครับเมื่อเราได้2อัตราส่วนแล้วนะเราก็นำมาเทียบกันเลยเนาะมาเป็นสมการได้เลยแบบนี้ อันนี้ก็ยกตัวอย่างสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การหาสูตรความยาวความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมใดๆในกรณีที่เราไม่รู้ขนาดความกว้างและความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เลยนะเราก็ยังสามารถใช้นิยามการเทียบอัตราส่วนในก่อนหน้านี้มาใช้กับรูปนี้ได้เช่นกัน เราก็จะได้อัตราส่วนของความยาว ทั้งหมดนี้ต่อความกว้างซึ่งแต่เดิมก็คือเป็นอะไรเป็นไฟส่วนหนึ่งใช่ไหมเราก็สามารถประยุกต์ใช้ให้กลายเป็น a บวก b ส่วนด้วย a a บวก b ก็คือความยาวทั้งหมดส่วนด้วย a a นี่ก็คือความกว้างอันนี้ทางฝั่งขวาก็เช่นกันอันนี้คือเป็นอะไรจากแต่เดิมมันก็คือ b ใช่ไหม มันคือส่วนนี้ไฟลบ1เนี่ยได้เป็นอะไร ก็เป็น a ส่วน b แล้วเราก็จะได้สมการทั้งหมดนะออกมาได้ว่านี่เลย a บวก b ส่วน a เท่ากับ a ส่วน b เท่ากับค่าไฟ ถ้าใครไปศึกษาเบื้องต้นนะแบบไปเปิดวิกิพีเดียก็จะเจอสูตรนี้เลย ก็คือมันมีที่มามาจากนี่เลยนะครับ ที่ผมได้ร่ายยาวมาเนี่ย ก็คือเป็นอัตราส่วนของความยาวต่อความกว้าง ก้อนซ้ายนี่คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ทั้งหมด ความยาวก็คือ a บวก b กว้าง a เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมขนาดเล็กอันนี้ยาว a ส่วน b ได้เป็นก้อนกลาง ส่วนอันนี้มีที่มามาจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดความกว้าง 1 หน่วย เพื่อที่จะหาค่าไฟนะครับ เราจึงต้องย้อนกลับไปที่รูปสี่เหลี่ยม 1 หน่วยกันอีกครั้งนะ ความกว้าง 1 หน่วย เพื่อใช้เงื่อนไขต่างๆ ภายในนี้นะ มาแก้สมการหาค่าไฟออกมา มายกสมการเดิมมาพูดคุยกันอีกครั้ง อันนี้จะเป็นวิธีการหาเนาะก็ง่ายๆเนาะเราก็จับพจน์ล่างนี้นะครับ ไปคูณฝั่งซ้ายเนาะความจริงเนี่ยเป็นอะไรส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวมันอยู่แล้วก็คือคูณแล้วก็ได้เนี่ยแหละ เป็นไฟกำลัง2ลบไฟเท่ากับ 1 ถ้าสังเกตดีๆไอ้ตัวนี้มันจะแยกตัวประกอบแบบปกติไม่ได้นะ แต่มันมีวิธีการหาอยู่นะฮะก็คือผมอยากจัดรูปไอ้พจน์ฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ให้เป็นในรูปแบบของ ยกกำลังสองเพื่อที่จะให้หาค่าไอ้ไฟตัวเดียวได้เนาะไม่ได้หมายความว่าจะให้เป็นเท่านี้นะ อันนี้แค่แบบให้ดูถึงโครงสร้างของมันเฉยๆนะครับสำหรับสมการกำลังสองมันก็เกิดมาจากตัวมันคูณกับตัวมันเองเนาะก็ได้เป็นไฟกำลังสองลบไฟลบไฟบวก1ทีนี้ไอ้ลบไฟลบไฟนี่ก็รวมกันก็เป็นลบ2ไฟทีนี้เราจะไปปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนค่านี้จะสังเกตว่าค่านี้มันจะไม่เหมือนกับค่านี้ เพราะว่ามันมีลบ2ออกมา มันไม่เหมือนกัน แต่เราต้องการให้มันเป็นไฟยกกำลังสองลบไฟเฉยๆนะครับ ส่วนไอเนี้ยเราไม่สนใจว่าไอ้ค่านี้จะเป็นค่าอะไรก็ตาม เป็นค่าอะไรก็ได้ เราสนใจแค่ค่าที่ติดตัวแปรนี่ ดังนั้นนะผมก็เลย บังคับมันเลยนะ บังคับให้มันมีหน้าตาเหมือนกับข้างบนนี้เลย เป็นไฟกำลังสอง ลบไฟแต่ข้างหลังเนี่ยที่ผมบอกผมไม่สนใจว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะอันนี้ไม่สน ซึ่งผมก็สามารถแยกออกมาได้นะครับไอ้ลบไฟเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจากลบ1ส่วน2ไฟลบ1ส่วน2ไฟแล้วคือลบ 0.5 ลบ 0.5 นะมันก็ได้เป็น1อ่ะ ซึ่งผมก็จับแยกตัวประกอบเลยนะครับ โดยที่ไม่สนใจข้างหลังเหมือนกัน แต่ความจริงมันจะหาได้ เหมือนผมกำลังทำกระบวนการย้อนกลับนะ ซึ่งไอ้เนี่ยไฟลบ1ส่วน2 2วงเล็บเนี่ยมันก็คืออะไร มันก็คือส่วนนี้ทางฝั่งซ้ายก็คือวงเล็บทั้งหมดกำลังสอง อยู่ในรูปแบบ นี้แล้วที่ผมอยากให้มันเป็น และทีนี้นะเราจะมาหาค่าอะไรเอ่ยนี่กัน ค่าอะไรเอ่ยเนี่ยมีค่าเท่ากับ1ส่วน4ครับเกิดจากไอ้ลบ1ส่วน2เนาะคูณลบ1ส่วน2ก็ได้เป็นบวก1ส่วน4เครื่องหมายลบคูณกันเป็นบวก ทีนี้เราก็ทำการยุบพจน์ตรงกลางนี้ลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2ก็มีค่าเท่ากับลบไฟนี่ ตรงเนี้ยให้มองตรงนี้ไฟกำลังสองลบไฟเนี่ยมีหน้าตาเหมือนกับสมการ1แล้วที่เราติดเอาไว้นะครับ ผมก็ทำการเขียนเอาไว้เป็นสมการที่2 ทีนี้เรามาต่อกันอีกหน้าหนึ่ง คือว่ามันค่อนข้างยาวก็เลยต้องยกมาเขียนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งเราจะทำการปรับแต่งสมการหนึ่งนะครับปรับแต่งสมการที่เราได้มาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยให้มันเข้ากันได้กับสมการที่2นี่สมการนี้เพราะว่าถ้ามันเข้ากันได้เมื่อไหร่เราก็สามารถยุบมันให้กลายเป็นสมการวงเล็บกำลังสองนี้ได้ ก็สังเกตเนาะอันนี้คือเหมือนกันแล้วไฟล์กำลังสองลบไฟล์นะครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือตรงนี้เนาะเพราะว่าอันนี้มันไม่มีบวกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบวก1/4เข้าไปนะครับในสมการที่1ทั้ง2ฝั่ง นี่ยกสมการ1ออกมา นี่เราก็บวกทั้ง2ฝั่งเลย พอบวกเนี้ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าคือเวลาจะทำสมการอะไรมันต้องทำให้เท่ากันทั้ง2ฝั่งนะครับถ้าเราทำอะไรกับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็ต้องทำให้มันเหมือนกันด้วยทีนี้เราจะเห็นว่าหน้าตาของฝั่งซ้ายเนี่ยมันเหมือนกับสมการที่2แล้วนะครับดังนั้นเราจะยุบมันให้กลายเป็น ไฟล์ลบ1/2ทั้งหมดกำลัง2ได้แล้ว เรายุบมาเป็นอันนี้ ทีนี้ไอ้ฝั่งขวาเราก็สามารถยุบมาได้เช่นกันนะ1บวก1/4มันก็คือ5/4นั่นเอง เนี่ยทีนี้เราจะหาค่าไฟล์ได้แล้วนะครับ เริ่มเห็นลางๆแล้วนะก็คือเราก็ใส่รากทั้งสองฝั่งเนาะเพื่อที่จะกำจัดไอ้กำลังสองเนี่ยออกไป นี่เราก็จะได้เป็นค่านี้ นะครับทางฝั่งขวาก็จะติดรากไว้ทีเนี้ยไอ้ทางฝั่งขวาเนี่ยถ้าเราถอดรากเราจะดูว่าอะไรถอดรากได้บ้างเนาะไอ้5เนี่ยถอดไม่ได้แต่4เนี่ยถอดได้นะเราจะได้เป็นราก5ส่วน2แล้วไอ้ทางฝั่งซ้ายนี่นะครับลบ1ส่วน2เนี่ยเราก็ย้ายมาก็เป็นบวก เราจะได้เป็นค่านี้ ก็เป็นไฟเท่ากับ รูท5ส่วน2บวก1ส่วน2เนี่ยอันนี้บวกกันง่ายเลยเพราะว่าฐานเหมือนกันฐานเป็น2ก็ได้เป็น1บวกรูท5ส่วน2นี่เป็นคำตอบสุดท้ายของค่าไฟนะครับอันนี้ก็ไปกดเครื่องคิดเลขก็จะได้เป็นตัวเลขออกมานี่นะครับนี่คือผมก็ไปคำนวณให้มาละมันจะเป็นค่าที่ยาวไปเรื่อยๆนะเป็นอัตตกยะคล้ายๆกับค่าพายเลยเนาะ นี่ก็คือค่าของอัตราส่วนทองนั่นเองนะครับที่มาของมันความจริงจะมีวิธีหาค่าไฟค่อนข้างง่ายมากถ้าเราใช้สูตรสมการกำลังสอง ถ้าสมัยเรียนมัธยมปลายก็น่าจะได้ใช้สูตรนี้แล้วนะคิดว่านะเท่าที่ผมจำได้เนี่ยสูตรเนี้ย x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a มีใครจำสูตรนี้ได้บ้างแบบเอาแบบแค่เห็นผ่านๆแบบเลือนลางอะไรเงี้ยซึ่งไอ้ a b c นะครับมันก็อยู่ในรูปแบบของพจน์นี้เนาะเขาเรียกว่าเป็นค่าอะไรสัมประสิทธิ์หรือเปล่า ทีนี้เราจะยกสมการของเราในก่อนหน้านี้นะครับสมการที่1น่ะยกมา ขอบอกไว้ก่อนว่าไอ้สมการกำลังสองเนี่ยพิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นจริงนะผมลองไปดูที่มาการพิสูจของสูตรนี้แล้วมันถูกต้องนะครับ เชื่อถือได้ 100% นะกลับมาดูที่สมการของเราสมการนี้นะไฟกำลังสองลบไฟลบ1ก็สังเกตเห็นได้ว่าอะไร a มันก็คือเป็น1นะครับ b ก็คือลบ1 c คือลบ1นี่สรุปมาให้ และทีนี้นะเราก็เอา a b c เนี่ยไปแทนในสูตรนี้เลยเนี่ยผมก็แทนให้อันนี้ลบ1ลบ1นะก็คือเป็น1ลบ4คูณกับลบ1ก็เป็นบวก4นะครับก็เป็นค่าบวกถ้าในรูทติดลบเนี่ยอันนี้จะยุ่งเลยนะมันจะเป็นจำนวนเชิงซ้อนไปอีกเนาะแต่ดีละดีที่มันไม่ติดลบก็จะเป็นอะไร1บวกรูท5นะครับส่วน2นี่เห็นไหมคำตอบออกมาตรงกับที่ผมไอ้คำนวณยาวๆนั้นน่ะถ้าใช้สูตรเนี้ยแค่3บรรทัดครับเนี่ย3บรรทัดเนี่ยหาคำตอบได้เลย ง่ายมากเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบอยากจะไปทำข้อสอบอะไรนะแล้วก็ไอ้สูตรเนี่ยควรจำไว้นะ ถึงแม้ว่าในบางทีบอกว่าคณิตศาสตร์เป็นไม่อยากจะให้เป็นเรื่องท่องจำอะไรเงี้ยแต่มันก็ จำเป็นเหมือนกันนะสำหรับการสอบนะสำหรับการสอบ แล้วจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือว่าสูตรนี้นะมันจะเป็นบวกลบนะก็คือว่า x เนี่ยค่าไฟที่ได้ออกมามันจะได้ออกมา2ค่านะก็คือค่าที่เป็นบวกกับค่าที่เป็นลบแต่ทำไมผมถึงเอาแค่ค่าที่เป็นบวกมาให้ ทำไมผมถึงเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่เริ่มผมเอาแค่ค่าบวกมีใครพอทราบบ้างว่าทำไมผมถึงเอาแต่ค่าบวกมาอันนี้เฉลยเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นตามความเข้าใจของผมเลยนะ ก็คือไอ้ไฟเนี่ยมันเป็นค่าของความยาวเนาะ ซึ่งความยาวในทางฟิสิกส์นะครับมันเป็นปริมาณสเกลาร์นะก็คือมีขนาดเพียงอย่างเดียว คือไม่มีทิศทางก็คือมันจะไม่ติดลบนั่นเองเนาะเราคงนึกภาพไม่ออกใช่ไหมว่าถ้าเป็นความยาวที่ติดลบมันจะมีหน้าตาเป็นเช่นไรคือเอาตรงๆคือความยาวเป็นศูนย์เนี่ยเราก็มองภาพไม่ออกละก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเอาแค่ค่าบวกนะ อันนี้ก็เป็นค่าประมาณนะ 1.6180339887498948482 ก็เป็นค่าของ Golden Ratio สไลด์หลังจากนี้ก็จะไม่มีการคำนวณให้ดูแล้วนะจะเป็นการพิจารณาถึงความสวยงามอะไรต่างๆละอันนั้นผม proof มาให้ดูว่าค่าไฟนั้นหามาจากไหนแค่นั้นนะครับ Golden Ratio นะหรือสัดส่วนทองคำนะก็คือสัดส่วนที่คำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ที่มีความสวยงามมากๆเป็นอัตราส่วนอยู่ที่เท่านี้เนาะ1ต่อ 1.618 1 นี่ก็เป็น ความกว้าง 1.618 เป็นความยาว มีใครเริ่มคุ้นๆแล้วบ้างมันเหมือนกับหน้าจอภาพยนตร์ของเราเลยใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะย้อนกลับไปดูรูปพื้นฐานที่เราศึกษาอัตราส่วนทองกันอีกครั้ง ก็คือจะสังเกตว่ามันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย จะเห็นได้ว่าอันนี้มันคือความกว้างใช่ไหม 1.618 มันก็คือค่าไฟล์นั่นเองนะครับที่เราหามา แล้วทีนี้ผมก็จับมาอยู่ในแนวนอนก็จะเหมือนหน้าตาเช่นเดียวกับไอ้กรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้น ทีนี้ครับเราก็รู้แล้วเนาะเรารู้องค์ประกอบแทบจะทุกส่วนละของความยาวในสี่เหลี่ยมนี้ แต่เราไม่รู้ในส่วนนี้นะ แต่ส่วนนี้หาได้จากอะไร จาก 1.618 ลบด้วย 1 นะ ค่าไฟล์ลบ 1 นั่นเองเนาะก็ได้เป็นประมาณ 0.618 ก็จะกล่าวได้ว่าอัตราส่วนทองนะครับ ก็เป็นเหมือนกับความสวยงามในทางคณิตศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติเนาะที่มันเกิดขึ้นมาเอง ก็คือมันเกิดมานานแล้วเกิดก่อนจะมีมนุษย์ด้วยซ้ำนะ ต่อมาครับมนุษย์ก็ไปค้นพบไอ้ค่านี้ออกมานะครับจากการไปแก้สมการ แล้วก็มันก็เป็นค่าคงที่ด้วยนะและจึงทำให้ทุกครั้งที่เราสร้างรูปสี่เหลี่ยมใด ๆขึ้นมานะครับ เราก็จะได้อัตราส่วนทองนี้เพิ่มขึ้นมาเสมอนะครับ ก็คือเราสามารถใช้คำนวณหาความกว้างและความยาวที่เหมาะสมได้ หรือในอีกทางหนึ่งก็คือว่าความยาวของเส้นตรงใดๆนะก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความยาวในส่วนที่มองไม่เห็นเนี่ยงอกออกมาอยู่ตลอดนะเช่นสมมติว่าถ้าเราลากเส้น A ออกมานะในอีกทางหนึ่งมันจะมีเส้น B งอกออกมาด้วยนะเป็นเส้นที่มองไม่เห็น แต่ทุกวันนี้เราเข้าใจแล้วเราคำนวณหาความยาวของค่าที่มองไม่เห็นนี้ได้ ทีนี้เราจะมาดูสิ่งต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับสัดส่วนทองกันบ้างนะว่ามีอะไรที่มันมีความสัมพันธ์กับ Golden Ratio หรืออัตราส่วนทอง ตัวอย่างแรกนะที่ผมยกมาก็คือ ตัวเลขฟีโบนัชชีนะครับ ซึ่งมันให้ค่าออกมาที่ใกล้เคียงกับค่าของอัตราส่วนทองมากๆนะครับ แบบเหลือเชื่อเลย โดยนิยามพื้นฐานของเลขลำดับฟีโบนัชชีนะก็มีอยู่ว่าตัวเลขถัดไปนะครับก็คือผลรวมของ 2 จำนวนตัวเลขก่อนหน้า โดยมีจุดเริ่มต้นคือ 0 กับ 1 แต่ถ้าเป็นในรูปนี้ก็คือเป็น 1 กับ 1 นะ ถ้าเป็น0นี่มันจะไม่ใช่ในตารางนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะดูจากรูปหรือว่าจากอันนี้ก็ได้จากเลขลำดับข้างล่าง1บวก1นะครับ1ตรงนี้ก็เป็น2ใช่ไหมเป็น2ก้อนนี้2บวก1นี้ก็เป็น3ก้อนที่ใหญ่ขึ้น3บวก5ก็เป็น8ก้อนที่โตขึ้นมาอีก8นะครับบวก13ก็เป็น21นะครับมันจะเป็นเลขลำดับแบบนี้ถ้ามาดูแบบ sequence นี้ก็ได้เราจะเขียนเริ่มต้นที่0กับ1นะ1ก็เกิดมาจาก0บวก1 2เกิดจาก1บวก1 3เกิดจาก2บวก1 5เกิดจาก3บวก2 8เกิดจาก5บวก3 13เกิดจาก8บวก5นะครับคือเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้นะครับ จุดๆๆนี่คือมันไป infinity เนาะ ถ้าอยากรู้ตัวถัดจาก144นะ ก็คือเราก็เอา144มาบวกกับ89นะเดี๋ยวเลขถัดไป เป็นเขาเรียกว่านี่คือเลขลำดับฟีโบนัชชีนั่นเอง ซึ่งผมก็ไปหาค่ามานะ หาค่าอัตราส่วนทองจากเลขฟีโบนัชชีเนี่ย ก็พบว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงมากๆกับ Golden Ratio ผมก็ใช้สูตรเดิมนะ ตั้งสูตรมา แต่สิ่งที่ผมหยิบยกมาก็คือสูตรนี้นะ A ส่วน B เพราะผมจะหาค่าไฟ อันนี้เป็นค่าไฟแบบแต่เดิมนะครับ ของจริงเนาะ ของจริงโดยประมาณ ผมก็มาแทนสูตรเลยเนาะ A ส่วน B A ก็คือความยาวเนาะ ส่วนที่ยาวหารด้วยส่วนที่สั้น 3 นี่อันนี้ก็เป็น A 2 นี่ก็เป็น B ก็เท่ากับ 1.5 5 หารด้วย 3 ก็ได้เป็น 1.667 ต่อไป 8 นะครับ ความยาวที่มากกว่าหารด้วยความยาวที่สั้นกว่า ก็คือ8ส่วน5ก็คือ 1.600 พอดีเป๊ะเลย ต่อไปก็เป็น 13 เนอะด้านยาวหารด้านสั้นก็เป็น 1.625 ต่อไปก็นี่ก็เดาได้ไม่ยากนะก็คือ 21 หารส่วนด้านที่สั้นกว่า 13 ก็เป็น 1.615 ก็คือค่ามันจะค่อนข้างใกล้เคียงนะครับกับค่าไฟแล้วคือยิ่งตัวเลขมากขึ้นเรื่อยๆเนาะเหมือนกับตัวเลขมันก็จะยิ่งเข้าใกล้เคียงกับค่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ โอเคเรามาดูในส่วนของเกลียวทองคำกันบ้างนะเมื่อกี้เราดูเลขฟีโบนัชชีละเกลียวทองคำก็มีความสัมพันธ์นะกับสัดส่วนทองเช่นกันนะ คือมันจะหมุนเข้าไป แบบ เรื่อยๆเนาะ ซูมเข้าไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด นี่นะถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นตัวอย่างของ Golden Spiral ที่มีความสัมพันธ์กับ อัตราส่วนทอง รูปดาวที่เห็นอยู่นี้นะครับก็มีสัดส่วนทองซ่อนอยู่เช่นกันมีใครมองออกบ้างว่าตรงไหนคือสัดส่วนทองอะไรยังไง ผมเฉลยเลยก็คือ ความยาวนะครับที่อยู่ภายในเนี้ย ตรง B เนี่ยนะครับ เส้นนี้เนาะจะเห็นว่ามันสั้นกว่าความยาวในส่วน A ที่อยู่ข้างนอกนี่ ก็คือมันเป็นความยาวของอัตราส่วนทองนั่นเอง อันนี้เป็นรูปทรง 12 หน้านะครับออกแบบโดยเลโอนาร์โด ดาวินชีคือภาพนี้เป็นภาพที่ผมดูไม่ออกว่ามันมีส่วนไหนที่มันเป็น Golden Ratio อ่ะ คือพยายามไปค้นหาคำอธิบายมันหาคำอธิบายไม่เจอฮะ แต่เป็นว่ามันคือ Golden Ratio นะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็น Golden Ratio อ่ะ ดูรูปอื่นแต่ถ้าเป็นรูปอันนี้ผมมองออกนะครับว่าส่วนไหนนะที่เป็นอัตราส่วนทองอันนี้เป็นรูปทรงเหลี่ยมนะขนมเปียกปูนนี่เขาจะตัดภาพออกมาในส่วนนี้เนาะ มันมีคำอธิบายแบบนี้ก็เข้าใจได้ง่ายนะครับก็คือมันมีเส้นทแยงมุมนะ ก็คือเป็นค่าไฟล์และมีความสูงในส่วนนี้เนาะเป็น1แล้วนี่ยิ่งใหญ่มาก อันนี้คืองานก่อสร้างของคนโบราณครับเมื่อราวๆ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 4,620 ปีก่อนนะครับนี่คืองานก่อสร้างสุดยิ่งใหญ่มากเป็นงานออกแบบทางวิศวกรรมนะของมหาพีระมิดแห่งกีซานะและจากการศึกษาอัตราส่วนของเส้นประกอบของสามเหลี่ยมภายในโครงสร้างของพีระมิดเนี่ยเขาก็พบว่าเส้น B นะครับเป็นฐานมีค่าความกว้างอยู่ที่ 1 อันนี้คือเป็นอัตราส่วนมันนะ h คือความสูงนะมีค่าอยู่ที่ root phi แล้วก็ความยาวในส่วนนี้ a ก็คือเส้นประกอบมุมฉากมีความยาวคือค่าไฟเลยเห็นไหมเขาใช้อัตราส่วนทองนะมาใช้ในการคำนวณสร้างพีระมิด ค่อนข้างล้ำมากเลยเนาะคนโบราณเนี่ยเขารู้สัดส่วนทองมานานแล้วโอเคเราไปรูปถัดไป ครับรูปนี้นะเป็นภาพวาดสีน้ำมันที่มีชื่อว่า The Bathers เป็นภาพวาดที่แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมของกลุ่มของผู้หญิงกลุ่มหนึ่งนะครับที่กำลังอาบน้ำอยู่อันนี้วาดเอาไว้โดยศิลปินชาวฝรั่งเศสที่ชื่ออัลเบิร์ต ไกลเซสในปีค.ศ. 1912 คือนอกจากความสวยงามและก็ความซับซ้อนในทางศิลปะของภาพนี้แล้วนะภาพวาดเนี่ยยังวาดตามสัดส่วนทองด้วยนะดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคือแบบดูไม่ออกแล้วนะคือตอนผมดูผมก็ดูไม่ออกครับขนาดไปดูเฉลยผมก็ยังดูไม่ค่อยออก <laughs> เดี๋ยวให้ดูเฉลยที่เขาไปตีเส้นมาเนาะ อันนี้เป็นเส้นที่เขาไปตีมาครับตามสัดส่วนทองแหมซับซ้อนมากอาจเป็นไปได้ว่านี่คือส่วนยาวเนาะอันนี้เป็นสเกลของสัดส่วนทองที่เขาตีมา ส่วนในวงนี่คืออะไรไม่รู้เนี่ยเป็นวงกลมที่ม้วนๆกันหรือเปล่าในสัดส่วนทองไม่รู้ว่าดูไม่ออกแล้วมันจะมีเส้นทะแยงมุมตัดออกมาอีกอะมันคืออะไรไม่รู้ มารูปในธรรมชาติกันบ้างมาดูสัดส่วนทองนะครับในธรรมชาติกันเป็นพืชที่มีชื่อว่า Aeonium tabuliforme เขาบอกว่ารูปเนี่ยมีอัตราส่วนทองซ่อนอยู่เช่นกันเนาะในการกระจายตัวของใบมัน อันนี้เป็นต้น Phyllotaxis นะครับไอ้เกลียวหมุนภายในเนี่ยมีค่าของอัตราส่วนทองซ่อนอยู่เช่นกัน เนี่ยความสวยงามของธรรมชาติคณิตศาสตร์สามารถอธิบายรูปแบบการหมุนของมันได้และพบว่ามันคือ Golden Ratio นั่นเอง แล้วชื่อในไทยก็ไม่รู้มันเป็นอะไรด้วยมันเหมือนว่านหางจระเข้ปะ เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับเฮ้ยต้นที่มันม้วนๆเนี่ยเนาะมันคือที่มีชื่อว่า Aloe polyphylla เป็นกระบองเพชรเนาะนี่เป็นเกลียวว่านหางจระเข้ นี่คือแคคตัสกระบองเพชรไม้อวบ Phyllotaxis อันนี้คือเป็นชื่อเรียกของลักษณะการหมุนขอบคุณข้อมูลนี้จากคุณนัตติบีมากๆมารู้รูปถัดไปอันนี้ก็เป็นดอกทานตะวันเนาะก็แสดงให้เห็นถึงเกลียวทองคำด้วยเช่นกัน เป็นรูปแบบในเมล็ดของมันนะครับของดอกทานตะวัน อันนี้เป็นโปรแกรมจำลองนะเป็นแอปจำลอง เพื่อแสดงเห็นถึงสัดส่วนทองในดอกไม้นะการหมุนเราเห็น pattern ของเมล็ดทานตะวันก็คือไอ้จุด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 นี่ก็คือเป็นเมล็ดนะ1เมล็ดเนี่ยเราสามารถปรับแต่งค่าได้นี่ผมใส่ไว้ที่ 600 เมล็ดนะ ก็จะเรียงเป็นในรูปแบบของ Golden Ratio เอา 600 เอาเมล็ดแบบเยอะสุดเลยเนาะ800 เลยนะ ก็กด start นะฮะ กด start มันก็จะหมุนไปแบบ สัดส่วนทอง สวยงามไหมเดี๋ยวเอามาเทียบกับดอกไม้ด้วย เป็นรูปแบบการเรียงตัวของเมล็ดทานตะวัน กด stop animation เนาะการเรียงตัว start stop สวยงามเนาะ ดอกไม้ในทางคณิตศาสตร์ คือนอกจากพืชแล้วนะมันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตด้วยนะไออัตราส่วนทองเนี่ยมันก็ซ่อนอยู่ภายในสิ่งมีชีวิตด้วย อันนี้เป็นเปลือกหอยงวงช้างที่เขาผ่าครึ่งนะ ก็แสดงเห็นถึงรูปแบบการหมุนวนไปตามสัดส่วนทองอันนี้เป็นรูปตอนที่มันยังมีชีวิตนะคือไอสัตว์นี่มันอยู่มานานมากเลยนะผมไปดูประวัติมันนะมันอยู่มาตั้งแต่ในยุคไดโนเสาร์อะและตอนนี้ก็คือมันยังมีชีวิตอยู่ด้วยเนาะ เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่รอดมาจากการสูญพันธุ์แม้แต่ภายในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยก็มีสัดส่วนทองซ่อนอยู่เหมือนกันอันนี้เป็นสัดส่วนทองที่ซ่อนอยู่ในกะโหลกศีรษะของมนุษย์นะครับนี่เป็นข้อมูลจาก BBC นี่ผมเหมือนตอนไลฟ์น่าจะนานละผมเคยเอาบทความนี้มาอ่านอยู่แต่ตอนนี้เข้าใจละเข้าใจถึงเส้นต่างๆที่เขาวาดในนี้คืออะไรเนาะเส้นสีฟ้านี่นะครับเห็นจะเห็นสังเกตมันจะสั้นกว่าเส้นสีแดงดูจากรูปสี่เหลี่ยมมันก็คือความยาวในส่วนของ B เนาะ ความยาว B A ก็คือเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีเขียวทั้งหมดเนี่ยก็คือ ค่าไฟนั่นเอง แต่ว่าถ้าเส้นสีเขียวจะเป็นค่าไฟได้นี่คือกรณีที่เส้นสีแดงมันเป็น1เนาะแต่ความจริงก็คือเป็นอัตราส่วนแหละเพราะยังไงค่าไฟก็มีเป็นค่าคงที่ค่าเดิมเสมอนี่ก็คืออัตราส่วนทองที่ซ่อนอยู่ในสรีระร่างกายของมนุษย์ในส่วนของกะโหลกศีรษะและนี่ก็คือสัดส่วนทองในระดับจักรวาลนะครับ แสดงเห็นว่าเกลียวหมุนของกาแล็กซี่กังหันเนี่ย มีอัตราส่วนทองหรือ Golden Ratio เนี่ยซ่อนอยู่ เนี่ยหมุนแบบสวยงาม ไปตาม สัดส่วนทอง เห็นได้ว่ามันเป็นค่าในทางคณิตศาสตร์ที่มีอยู่มานานแล้วนะมนุษย์เราก็ไปเพิ่งค้นพบมัน แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างมากๆนะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับอัตราส่วนทอง ที่ผมได้นำเสนอมาทั้งหมดเนี่ยก็คือ ยกตัวอย่างมาให้ดูกันคร่าวๆเท่านั้นมันมีเพียบ มีพายุหมุนอันนี้รู้สึกเป็นหอยโบราณนะ นี่เป็นกิ้งกืออะไรเงี้ยนะที่มันเขาซูมเข้าไปถึงพื้นผิวก็จบการนำเสนอนะครับในเรื่องของอัตราส่วนทองนะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเรื่องราวนี้ ก็หวังว่าทุกท่านนะก็คงจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะถ้ามีแนวคิดอะไรสนุกๆก็มาร่วมพูดคุยกันได้หรือถ้ามีข้อเสนอแนะหรืออยากรู้ข้อมูลในส่วนไหนเพิ่มเติมนะก็สามารถพิมพ์มาแสดงความเห็นกันได้นะหรือว่าแบบ มีจุดไหนที่ผมนำเสนอผิดพลาดไปอะไรเงี้ยก็มาช่วยพิมพ์อธิบายแก้ไขถูกต้องอะไรเงี้ยได้นะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับถ้าจะให้ดีคือกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์เช่นนี้ต่อไปในอนาคตก็ไว้มาเจอกันใหม่ในเรื่องหน้านะว่าจะเป็นเรื่องอะไร